ดื่มแอลกอฮอล์แบบไหนช่วยการนอนหลับได้ ในแถบเมดิเตอร์เรเนียนที่เขามีการดื่มไวน์แดง เราสังเกตว่าคนในแถบนี้มีอายุยืนยาวมีสุขภาพดี การดื่มแอลกอฮอล์ถ้าดื่มไวน์แดงที่มีสาร resveratrol มาจากเปลือกของผิวองุ่น ตัวนี้มีส่วนช่วยในเรื่องของสุขภาพ แล้วทีนี้เรื่องของการนอนหลับล่ะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการนอนหลับไหม มีข้อมูลวิจัยซึ่งตีพิมพ์ลงใน PubMed ปี 2018 เขาพบว่าการดื่มแอลกอฮอล์หรือไวน์แดงด้วย Standard Drink คือดื่มเพื่อสุขภาพ 1 Standard Drink เทียบกับ 100 มิลลิลิตรของไวน์แดงสำหรับผู้หญิงก็คือ 1 Standard Drink 100 ml ผู้ชาย 2 drink 200 ml การดื่มตาม Standard แบบนี้กับการนอนหลับดูซิว่าช่วยหรือเปล่า เราพบว่าไม่ช่วย คุณภาพของการนอนแย่ลง นอนหลับลึกน้อยลง โดยตัวเลขจากงานวิจัยออกมาพบว่าลดคุณภาพของการนอนลง 24% ทีนี้ในคนที่ดื่มเยอะกว่านั้น ดื่มเยอะกว่า Standard ที่กำหนดพบว่าลดคุณภาพของการนอนหลับลงเนี่ย 39.2% ดื่มตาม standard ก็ไม่ดี ดื่มเยอะก็ไม่ดี แล้วถ้าดื่มน้อยกว่านั้นล่ะ ข้อมูลในกลุ่มที่ดื่มน้อยกว่า Standard Drink ก็พบว่าลดคุณภาพของการนอนลง 9.3% เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะดื่มขนาดไหน ดื่มตาม standard หรือดื่มน้อยมากๆยังไงก็ตาม ลดคุณภาพของการนอนแทบทั้งนั้น ต่อให้เราดื่มไวน์แดงก็ไม่ช่วยเรื่องของการนอนหลับเลย ซ้ำยังทำให้เรื่องของการนอนแย่ลงด้วย เพราะฉะนั้นไม่ควรดื่มเลย ถ้าอยากนอนหลับได้ดีครับผม